สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bkkphoto เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้ว คันเดิมนะครับ ช่วงล่างถุงลมสี่วาล์วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาไปอัพอะไรมาบ้าง แตกต่างจากเดิมหรือเปล่านะครับ ตอนนี้รถทำอะไรไปบ้างครับ
ตอนนี้มีช่วงล่างถุงลม หลักๆก็น่าจะอย่างเดียว
เอ่อถุงลมนี่เป็นถุงลมระบบไหนครับ
เป็นระบบสี่วาล์ว
เป็นระบบสี่วาล์ว
ใช่
จากสำนักไหนเอ่ย
จากสำนักเบล Luxury Shop ระยอง นี่เลยเบลนี่เลย
นี่นะครับสำนักเบลนะครับ คันนี้ขับไปติดเองหรือว่ายังไงครับ
ขับไปติดเองครับ
ไปใช่ไหม
ใช่ ดันดนจากภูเก็ตไปถึงระยองเลยคันนี้ บอกว่าใจรักล้วนๆนะถึงต้องไปเนี่ย <laughs>
ใช้งบทั้งหมดเท่าไหร่ครับกับช่วงล่างถุงลม
ใช้งบสองหมื่นเก้านะ ถุงลมแต่วันนั้นบังเอิญว่า โช้คเสียข้างนึงก็ต้องเสียค่า โช้คหลังด้วยข้างหนึ่งประมาณสามพันก็ต้องเปลี่ยนเป็นคู่ ใช่ เพราะว่าก่อนหน้านี้ใส่ใส่สปริงโหลดมา สปริง หนึ่งจุดห้า ของซิลเวอร์ ก็เลยเออไปเปลี่ยนเป็นถุงลม
แล้วไอ้ที่ขับไปติดถุงลมนี่ใช้เวลากี่วันครับถึงจะติดเสร็จ
ถุงลมวันเดียวเสร็จ ขับไปตอนเย็นถึงนู่นเช้า ติดสิบโมง อีกวันหนึ่งก็ประมาณช่วงสายๆหน่อยก็รอรับรถกลับได้เลย แต่ว่าการที่ว่าไปติดถุงลมหนึ่งวันเนี่ย ทางเจ้าสำนักก็แจ้งแล้วว่าจะส่งงานแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่เช็คถึงเป็นอาทิตย์ก็คือว่าถ้าลูกค้ามาไกลเนี่ยก็ถ้ารีบกลับก็ส่งงาน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเค เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรค่ะ ใช้มาปีกว่าก็ไม่มีปัญหาอะไร ยังโอเคดีทุกอย่าง หลังจากใช้ถุงลมมาระยะหนึ่งรู้สึกว่ามันก็ดีกว่าสปริงโหลดหน่อยนึง ก็ไม่น้อยอะมันก็เยอะอยู่
แม่บ้านชอบใช่ไหมครับแบบนี้
แม่บ้านชอบครับขึ้นลงสูงต่ำได้
ขับสบาย
แต่มันก็บอกว่า ถึงเวลาจะกดสูง มึงก็ไม่สูงสักทีเหี้ย <laughs> แม่มึงก็ต่ำอยู่นั่นแหละ มึงจะติดมาทำไมแม่บ้านบอก ถ้ามึงติดแล้วมึงมา มึงไม่กด มึงจะติดมาทำไมบอก
แล้วล้อครับล้อใช้เป็นของอะไรครับ
ล้อใช้เป็นของ W Work แอล วัน อาร์ สาม พี สิบเจ็ด แปดจุดห้า ออฟ สามสิบ ออฟ สามสิบ สามสาม จำไม่ได้ประมาณนี้
ทั้งสี่ล้อเลยไหมครับ
ทั้งสี่ล้อ ใช่
ยางใช้เป็นซีรีส์ไหนครับ
ยางใช้เป็นของนันกัง หนึ่งเก้าห้าสี่ศูนย์ สิบเจ็ด ตัวนี้ปรับ camber หน้าหลังลบหนึ่ง
ลบหนึ่งจากที่ไหนครับ
จากร้านมินิแกมบายพาสฝากด้วยนะครับ
อ๋อ
ภูเก็ตนี่เอง บายพาสเลย
ใช้งบเยอะไหมครับในการปรับ camber
พันห้าครับรวมตั้งศูนย์ใหม่เพราะว่าถ้าปรับ camber ก็ต้องตั้งศูนย์ใหม่ อยู่ในราคาพันห้าราคานี้ถือว่าไม่แพง
เดี๋ยวรบกวนเปิดห้องเครื่องให้ดูหน่อยครับว่าแต่งอะไรไปบ้างครับ
ได้ครับ ห้องเครื่องก็ไม่มีอะไรเดิมๆมีแค่ค้ำหน้า ของ เอส พี อาร์ สั่งจาก Lazada เนาะ ประมาณ พันกว่าบาทตอนนั้นพันห้าแล้วก็มีกล่อง balance ไฟ
กล่อง balance ไฟสั่งจากไหนครับ
Lazada เหมือนกันครับประมาณห้าหกร้อยแหละจะไม่ได้นานแล้วก็ใช้ดีอยู่
แล้วภายนอกอะครับ ช่วงหน้าใส่อะไรบ้าง
ภายนอกมี ลิ้นหน้าจากค่าย N Speed ของ N Speed สั่งมา ตอนนั้นพันพันสามช่วงโปรแล้วก็อันนี้ก็มาติดสติกเกอร์เอา ครับสติกเกอร์นี้สั่งมาจากจีน
อ๋อ
<laughs> สั่งมาจากจีนเลยตอนนี้
ก็เลยเอามาติดให้สวยงามใช่ไหมครับ
ใช่ Lazada เหมือนกันครับสามสิบเอ็ดบาทห้าสิบชิ้น
เขาเรียกว่าการบอมสติกเกอร์นะ
ใช่
สวยสวยสวย
อนาคตอาจจะเปลี่ยนลายนะอาจจะใช้เป็นลายกล่องวายและใช้เรซินเคลือบเอา แล้วก็ มีหุ้ม Kevlar หลังคา จากร้าน วี เอส Sticker ภูเก็ตตัวนี้ สองพันห้า
อันนี้หุ้มมานานหรือยังครับ
หุ้มมาสามจะสามปีแล้วอยู่ทนมากเลยนะมันแค่แตกข้างๆเฉยๆแต่มันก็คุ้มแล้วแหละการใช้งานของมันสามปีสองพันห้าถือว่าคุ้มมาก
อ๋อ มันตากแดดบ่อยเนาะ
ใช่เพราะว่ารถไม่เคยได้จอดที่ร่มเลย แล้วก็มีท่อจากบางหลงหกพันห้าใช่
ท่อมันจะซ่อนอยู่
ท่อ ตอนนี้เปลี่ยนพับกลางใหม่เปลี่ยนปลายใหม่
หกพันห้า
พันห้า ใช่หกพันห้า แล้วก็มีชุดคุมเบาะด้านใน สามพันห้า แล้วก็มีดิฟฟี่ของ ซี เอ จี หกไอ้ห้าตัวเจ็ดพันห้า เดี๋ยวทำแล้วก็เดี๋ยวเปิดนี่ให้
นี่นะครับ เวลาลมหมดนะฮะ เราจะปั๊มให้ดู ว่ายังไงนะครับ
ต้องสตาร์ทรถก่อน
ต้องสตาร์ทรถก่อนนะ สตาร์ทรถปุ๊บ
กดสวิตช์ลง
กดสวิตช์ลงนะครับ
ปั๊มก็จะทำงาน
นี่ ปั๊มทำงานนะฮะ เข็มก็จะขึ้นเรื่อยๆมันมันหยุดหยุดที่เท่าไหร่อะเข็มอะ
มันจะอยู่ที่ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบปอนด์เหรอ
ใช่ ปกติถ้ามี
อันนี้พอร้อยห้าสิบปุ๊บมันก็ตัดระบบเองใช่ไหม
ใช่มันจะตัดระบบการทำงานเอง
อ่าเดี๋ยวเรารอดูนะครับ พอลมเต็มปุ๊บมันก็จะตัดไป มันก็จะเสียงดังหน่อยนะเวลาปั๊ม แต่ว่าเวลานั่งอยู่ห้องโดยสารก็ไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ ไม่ค่อยได้ยินไง เงียบอยู่
น่าตัดระบบแล้ว ลมเต็มนะครับร้อยห้าสิบนิดๆ ทีนี้เราก็จะกดยกข้างหลังสูงได้
หลังจะกดสูงสุดที่
นี่
เจ็ดสิบห้านะคะ หลังสูงสุดหน้าสูงสุด
นี่สูงสุดแล้วนะครับ ก็รถ standard ดีๆนี่เองนะฮะสูงสุดอ่ะ
นี่เดี๋ยวให้ดูเกจวัดตอนลม สูงสุด เจ็ดสิบห้า
นี่นะฮะลมสูงสุดนะฮะ เจ็ดสิบห้าหน้าหลังนะครับ
แต่เวลาขับก็หลังยี่สิบห้าหน้าห้าสิบ
รถ รถก็จะสูงสูงมากเลย
ใช่เหมือนรถเดิมๆเลย นี่แหละข้อดีของถุงลม ถ้าอยากจะสูงก็ได้นั่งสี่ห้าคนก็ยกสูง แต่ก็ไม่อยากให้สูงเกินเพื่อ save ตัวถุงลมที่มันเป็นยางเป็นลูกคล้ายๆลูกบอลก็อยากให้ขับแค่พอดีพอดี ถ้าสูงเกินเวลาเราขับมันก็จะแข็งๆกระด้างหน่อย ถ้าขับลงกลางๆก็จะนุ่มๆเหมือนโช้ค ธรรมดาทั่วไป
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Bkkphoto ด้วยนะครับ อ่าอันนี้เขาก็มีเพจเพจเล่นเกมนะ ชื่ออะไรชื่ออะไรนะ
A Studio
A Studio นะครับ
เออแล้วก็ทีนี้ไม่ค่อยได้เล่นแล้ว เลิกแล้วเลิกแล้ว
<laughs> stream ครับสาย stream พับ จี นะครับ โอเคครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย
This is Phase Music.